ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เช้านี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเช้าที่แดงเดือดนะ อย่างกับลิเวอร์พูลแมนยูนะ ก็เป็นวิกฤตการณ์นะครับ FTX ล่มสลายนะ ใช้คำว่าล่มสลายได้เลยนะครับ FTX ก็เป็น Exchange ยักษ์ใหญ่นะ อันดับ 2 ของโลกนะครับ เป็นรองแค่ Binance ของคุณฉานผิงเจ้าหรือว่า CZ เท่านั้นเองนะ แล้วก็ CEO ของเขานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแซมแบงค์แมนเฟรนนะครับ ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ จากการทำ arbitrage นะ แล้วก็เคยได้กำไรจากบิตคอยเนี่ย300,000ล้านนะครับ โดยที่ไม่มีความเสี่ยงเลยนะ คือโด่งดังมาก แล้วก็มีชื่อเสียงด้านการบริจาคทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อเป็นการกุศลนะครับ ประวัติส่วนตัวคร่าวๆของพี่แซมนี่ผมก็เสนอไปแล้วนะครับใน EP ก่อนนะ ก็เป็นบุคคลที่อายุเท่ากันกับผมเลยนะครับ แต่ความสำเร็จเขานี่ยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆนะ แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทราบดีนะครับว่าตอนเนี้ยไอ้ FTX เนี่ยยื่นล้มละลายแล้วนะครับ วันนี้นะวันที่ 12 เนี่ยยื่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะมีข่าวออกมานะและแต่ว่าเหรียญ FTT เนี่ยยังมีคนเทรดกันอยู่นะครับ ก็เลยงงเหมือนกันนะไออยู่ใน Bitkub นี่ติด popular เลยนะ ก็สงสัยเป็นพลังเมาไทยแลนด์ของเรานี่แหละนะ คือชอบเสี่ยงดวงนะครับ ชอบวัดดวงดูนะเผื่อจะดีดขึ้นมาสักหน่อยก็คือเป็นกำไรแล้วนะครับ ก็มีข่าวว่าคุณจัสตินซันนะเจ้าของทอสนะครับก็จะยื่นเงินเข้ามาช่วยเหลือนะ เพราะว่ามันเป็นวิกฤตการณ์ที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ ทาง FTX นี่ไม่ใช่แค่เหรียญนะ เหมือน Terra นี่เป็นแค่เหรียญ แต่ว่า FTX นี่คือ Exchange เลยนะครับทั้งมีทั้งเหรียญ FTT ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากในวงการคริปโตเคอเรนซี การล่มสลายของ FTX ในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นผลกระทบอย่างหนักเลยนะ ต่อวงการคริปโตเนี่ย ความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลงแบบฮวบฮาบนะครับบิตคอยดิ่งก็ดึงทุกเหรียญดิ่งลงมานะไอ้ Luna Classic นี่คือโปรเจกต์ proposal ต่างๆ นี่ผมจะไม่พูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์เลยนะ คงต้องรอให้สถานการณ์คลี่คลายไปมากกว่านี้นะครับ แล้วความเชื่อมั่นของนักลงทุนมือใหญ่เนี่ยกลับมานะ การที่จะเห็น bull market อีกครั้งนี่คงต้องใช้เวลาขยับไปอีกนะ โอ้โห เป็นตลาดหมีที่ยาวนานและยิ่งใหญ่จริงๆ มาดูราคาภาพรวมจาก Exchange Bitkub นะครับ เช้านี้ประมาณ 7 โมงเช้านะ โอ้โห ยังกระจัดโปร 11 11 กันเลยนะครับลดแรก super sale เลยนะกระหน่ำ super sale เลยนะเนี่ย ก็แดงกันทั้งกระดานนะครับ ท่านใดที่ทุนเยอะนะครับ กระสุนเยอะก็เป็นโอกาสให้เข้าช้อนซื้อกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะ ช้อนแล้วช้อนอีกหักแล้วหักอีกนะครับ ผมก็ไม่จนไม่มีอะไรจะมาช้อนอีกแล้วนะ แต่ก็ส่วนตัวก็ยังเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวมันต้องถึงยุคของคริปโตเคอเรนซีแน่นอนนะ ก็ถือเป็นโอกาสให้เก็บของนะครับ ก็ดูไว้นี่ก็หลาย ๆ เหรียญอยู่นะครับ มาดูกราฟของ FTT FTX กันสักหน่อยนะ ก็จากประมาณ 800 900 นะครับ ดิ่งลงมาในช่วง 3-4 วันเนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ อยู่ที่ 8.91 บาทนะวันนี้ก็เมื่อคืนนี้ยังมีคนช้อนซื้อกันกระหน่ำเลยนะครับทำให้ราคานี่ดีขึ้นไป100กว่าเลยนะทั้งที่ FTX นี่ยื่นล้มละลายนะผมก็เลยงงเหมือนกันว่าโอ้โหพลังเมาหรือเปล่าวะเนี่ยท่านที่จะเข้า FTT นี่ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับอาจจะเป็นเหมือน Terra Classic ก็ได้นะช่วงนี้นะครับเพราะว่าอะไรยังไม่แน่นอนเลยนะแต่คนที่เข้าช้อนซื้อก็คงคิดว่าอยากวัดดวงดูนะครับก็เพราะว่ามีข่าวที่จะมีการอุ้มการช่วยเหลือต่างๆนะก็จากคุณจัสตินซันส่วนหนึ่งนะครับก็คิดว่าราคาจะดีขึ้นไปสร้างกำไรก็เป็นได้แต่ผมนี่ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีตังค์นะตังกินข้าวก็ไม่มีนะตอนนี้นะครับมาดูลำดับ Market Cap ของ FTX นะครับหรือว่า FTT Token เนี่ยอยู่ที่ลำดับ 93 นะครับก็ลดลงมาอย่างมหาศาลนะมูลค่าทางตลาดเบ็ดเสร็จนี่อยู่ที่ 29,000 ล้านนะครับในรอบ 24 ชั่วโมงลบถึง 33.88% ก็ตอนนี้นะครับ Luna Classic มีมูลค่ามากกว่า FTT อีกนะครับเท่าตัวเลยนะ ลำดับของ Luna Classic นี่อยู่ที่ 36 นะครับมูลค่าทางตลาดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 45,000 ล้านนะมาอัปเดตข่าวสารกันสักหน่อยนะครับจาก Bitcoin Update Thailand นะเว็บเทรด FTX US ได้ระงับการถอนเงินแล้วนะครับโอ้โหใครเงินค้างอยู่นี่แย่เลยนะแล้วก็จากสยามบล็อกเชนนะครับหน่วยงานกำกับดูแลของประเทศไซปรัสเนี่ยระงับใบอนุญาตดำเนินการกระดานเทรด FTX EU แล้วนะครับแล้วก็ CEO ของ Binance นะครับคุณซีซี่เนี่ยออกมาทำนายอนาคตเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ของตลาดคริปโตที่เกิดขึ้นโดยเนื้อข่าวนะครับบอกว่าในการประชุมครั้งล่าสุดที่อินโดนีเซียเนี่ยชานผิงเจ้า CEO ของ Binance ได้กล่าวถึงความคล้ายคลึงระหว่างวิกฤตการณ์ตลาดคริปโตที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยกับวิกฤตการณ์ทางการเงินเมื่อปี 2008 นะครับทางสยามบล็อกเชนนะครับได้รายงานไปล่าสุดนั้น FTX ได้ยื่นล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็แซมแบงค์แมนเฟรมเนี่ยได้ประกาศลาออกจากตำแหน่ง CEO แล้วนะครับคุณซีซี่ก็บอกว่าการล่มสลายของเว็บเทรดคริปโตที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนั้นคาดว่าจะเป็นสิ่งผลักดันให้นักลงทุนคริปโตบางส่วนออกจากวงการคริปโตไปนะแต่ว่านะครับคริปโตเนี่ยมันจะกลับมาดึงดูดให้เกิดการตรวจสอบด้านกฎระเบียบแบบใหม่ขึ้นอีกครั้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคุณชานผิงเจ้าเชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีจะสามารถฟื้นตัวได้ในท้ายที่สุดแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะก็ถือว่าเป็น case study นะให้กับ Exchange ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับแล้วสำคัญก็คือทาง Binance เองที่เป็น Exchange อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยได้นำบทเรียนต่างๆนะครับเพื่อมาแก้ไขและก็ป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ววงการคริปโตเคอเรนซีจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแน่นอนนะครับอันนี้ผมพูดเองมาอัปเดตข่าวจากทันโลกเทรดเดอร์ KP นะครับ FTX Exchange ได้ยื่นล้มละลายอย่างเป็นทางการแล้วแซมแบงค์แมนไฟประกาศลาออกนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละบริษัทโซนี่เตรียมลงทุนกว่า 2.5 พันล้านบาทเพื่อสร้างโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ในไทยเพื่อขยายการผลิตออกนอกญี่ปุ่นและลดต้นทุนนะครับจีนประกาศคลายล็อกแล้วลดเวลาการกักตัวจาก 10 วันเป็น 8 วันตลาดหุ้นจีนปรับตัวขึ้นรับข่าวทันที1 ดอลลาร์เท่ากับ 35.99 บาทแล้ว เงินบาทยังแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช้านี้ต่ำกว่า 36 บาทเป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือน หลังเงินเฟ้อสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่คาด ข่าวสุดท้ายไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับอีลอน มัสก์บอกว่าทวิตเตอร์มีความเสี่ยงล้มละลาย หลังยอดโฆษณาตกฮวบทำให้บริษัทกำลังขาดทุนรายวันอยู่ในหลักหลายหมื่นล้านบาทนะ ก็โอ้โหความฝันที่จะเห็นทวิตเตอร์เนี่ยเป็นสื่อนำเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะการเอาคริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้ชำระนะแต่ว่ามาเจอข่าวแบบนี้ก็เลือนลางไปอีกนะก็ดูกันต่อไปนะครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะมาคุยข่าวมาแชร์ข่าวกันเฉยๆนะครับก็ขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชนนาโนเทรดเดอร์ KP Bitcoin Update Thailand Bitkub และ Coin Market Cap ครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตย้ำกันทุกคลิปว่า EP นี้แล้วก็ EP ไหนๆของช่องผมไม่ได้มีเจตนาจะเชิญชวนให้ท่านมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมาลงทุนในเหรียญ Luna Classic เพราะมีความเสี่ยงมีความผันผวนที่สูงมาก ผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดีอย่าลืม Money Management เหมือนเดิมนะครับ EP นี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้เลย สวัสดีครับ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로.